สื่อต่างๆที่อยู่บนไทม์ไลน์เนี่ยเราสามารถจะจัดเป็นกลุ่มได้ เมื่อจัดเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยเราสามารถจะใส่เอฟเฟกต์หรือว่าย้ายไปทั้งหมดได้นะครับ ในการจะทำเป็นกลุ่มนะครับให้เราเลือกสื่อที่ต้องการจากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกกรุ๊ปหรือว่ากด Ctrl G ก็ได้นะครับ เมื่อรวมเป็นกลุ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มได้โดยการคลิกเมาส์ขวาบนกลุ่มนะครับแล้วก็เลือกไปที่ Rename หรือเมื่อต้องการจะยกเลิกการจัดกลุ่มเราก็สามารถที่จะ ungroup ได้โดยการกด Ctrl U แบบนี้นะครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม เมื่อเราจัดกลุ่มแล้วเนี่ยเมื่อต้องการจะเปิดดูข้างในก็สามารถจะทำได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ปุ่มบวก ก็จะเปิดไทม์ไลน์มาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มแบบนี้ ถ้าต้องการจะกลับไปที่ไทม์ไลน์หลักนะครับ เราก็คลิกไปที่ Main Timeline แบบนี้ เมื่อต้องการจะกลับไปที่กลุ่มนะครับ เราก็คลิกไปที่แท็บกลุ่มแบบนี้นะครับ ในแท็บกลุ่มเนี่ยมันก็จะมี track แต่ละ track ต่างหากนะครับ แยกจาก Main Timeline แบบนี้ เราสามารถจะจัดการกับ track ได้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ สามารถจะเปลี่ยนชื่อได้ นอกจากนี้นะครับในกลุ่มเนี่ยเรายังสามารถจะเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาก็ได้ เพิ่มสื่อเข้ามาก็ได้ เช่นเพิ่ม annotation อะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถจะเปลี่ยนสีก็ได้ เช่นต้องการจะเปลี่ยนสีในส่วนของลูกศรครับ เราก็สามารถจะเปลี่ยนได้ แบบนี้ เมื่อต้องการจะกลับไปที่ด้านนอกนะครับ เราก็คลิกไปที่ Main Timeline หรือว่าคลิกไปที่กากบาทตรงนี้นะครับ เพื่อปิดกลุ่มออกไปแบบนี้ เมื่อจัดเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถจะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ เช่นใส่ Animation นะครับเมื่อต้องการจะยกเลิกการจัดกลุ่มนะครับ เราก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Ungroup ครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการจัดการกับกลุ่มใน Camtasia